คือผมก็ไม่เข้าใจนะว่าคุณแพทองธารไปเอาความยิ่งใหญ่ของ Entertainment Complex
อืม
จะเป็นเหมือนกระตุ้นเศรษฐกิจในสถานการณ์ตอนนี้ได้อย่างไร
อืม
คือแน่นอนละสมมุติเอาแบบ เป็นกรณีที่เลวร้ายที่สุด Entertainment Complex สามารถผ่านสภาไปได้
ค่ะ อืม
ก็ต้องใช้เวลาในการก่อสร้างในการสร้างกันอยู่พอสมควรแหละกว่าจะเปิดได้เนี่ย
อืม
แต่วิกฤตเศรษฐกิจมันเกิดขึ้นแล้วนะตอนนี้
อืม
ดังนั้นคุณจะไปรอให้ Entertainment Complex มาเศรษฐกิจเป็นเม็ดเงินมโหฬารเหมือนประสบความสำเร็จของรัฐเป็นนโยบายเดียวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดผม
อืม
คุณแพทองธารคุณคิดอะไรอยู่ นะครับวิกฤตมันเกิดขึ้นนะตอนนี้แล้วแล้วก็ Entertainment Complex ไม่มีใครการันตีว่าจะประสบความสำเร็จ
อืม
การที่มีการ สร้าง Entertainment Complex มีโรงละครขนาดใหญ่มีลานกีฬาขนาดใหญ่ก็ไม่ใช่เรื่องการันตีว่าศิลปินนักร้องระดับโลกจะเดินทางมาแสดงที่เมืองไทย
อา
มันไม่ใช่แค่เรื่องว่ามีสถานที่รองรับหรือไม่นะครับก็เป็นการสื่อสารไปยังพรรคประชาธิปัตย์ว่า
ค่ะ
พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยในสภาพรรคประชาธิปัตย์จะยืนหยัดบนความถูกต้องที่พี่น้องประชาชนได้เรียกร้องกันหรือไม่
อืม
นะครับเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็มีสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรอยู่ในสภานะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งที่จะแสดงออกให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็นว่า
ค่ะ
ท้ายที่สุดพรรคประชาธิปัตย์จะเลือกแบบไหนยังไงนะครับดังนั้นก็วันนี้ก็เลยไปสื่อสารเป็นพรรคแรกนะครับไปสื่อสารอย่างพรรคประชาธิปัตย์เพราะครั้งหนึ่งเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เคยเข้าร่วมกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ชูธงเรื่องของการปฏิรูปการเมืองไทย
อืม อืม ค่ะ
นะครับเราเห็นว่าคาสิโนไม่ใช่แนวทางในการปฏิรูปการเมืองไทยแน่นะครับมันยิ่งจะทำให้การเมืองไทยดิ่งเหวลงไปใหญ่แล้วก็เป็นบ่อกเกิดแห่งการคอร์รัปชันดังนั้นเนี่ยถ้าพรรคประชาธิปัตย์ยังยืนยันบนแนวทางเดินหน้าปฏิรูปเหมือนอดีตของ คณะกรรมการบริหารพรรคชุดเก่าเนี่ยผมก็คิดว่าก็จะเป็นแนวทางหนึ่งที่สามารถฟื้นฟูพรรคได้ในอนาคตนะครับก็เลยไปแสดงจุดยืนและไปถามพรรคประชาธิปัตย์นะครับซึ่งทางผู้อำนวยการพรรคก็รับเรื่องไว้แล้วก็บอกว่าถ้ามีการประชุมพรรคก็
อืม
คงจะได้มีการชี้แจงทางสังคมต่อไป
อืมค่ะแล้วสัปดาห์หน้าไปพรรคไหนต่อคะ
สัปดาห์หน้าจะไปพรรคภูมิใจไทยครับ ก็จะไป
จะขอพบคุณชัยชนกหน่อยไหม
ในฐานะ <laughs> ก็อยากจะเจอทั้งคุณชัยชนก
<chuckles>
และคุณอนุทินชาญวีรกุลนั่นแหละครับ
อืม
ว่าท่าทีของพรรคภูมิใจไทยค่อนข้างที่จะมีอิทธิพล ต่อสภาเป็นอย่างมาก
ค่ะ
นะครับจริงไหมที่คุณทักษิณบอกว่าเสียงในสภาตอนนี้สามารถผ่านกฎหมายนี้ได้สบายมาก
อืม
ก็ต้องถามพรรคภูมิใจไทยแล้วครับว่า วันหนึ่งคุณชัยชนกชิดชอบพูดในสภาว่าไม่เห็นด้วยนามเลขาธิการพรรค ภูมิใจไทยเนี่ยไม่เห็นด้วยกับคาสิโนแต่วันนี้คุณทักษิณบอกว่าเสียงในสภาพร้อมที่จะผ่านสรุปมันเป็นยังไงกันแน่ระหว่างเลขาธิการพรรคกับคนนอกสภาแบบคุณทักษิณเนี่ย
อืม
ท้ายจะสามารถกำหนดเสียงในสภาเสียงของพรรคอื่นได้หรือไม่ดังนั้นเนี่ยความชัดเจนน่าจะอยู่ที่พรรคภูมิใจไทยว่ามีท่าทีแบบไหนยังไง